สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่น Roblox มันที่ว่า Bear ดอกจันนะคะทุกคน ซึ่งก็มีอัปเดตใหม่เป็นอีเวนต์คริสต์มาสนะคะทุกคน แล้วก็อะไรเนี่ย โอ้ย มันไอ้นั่นไม่ได้เฉยเลย มันยังส่องไม่ได้ไม่รู้เป็นไงบั๊กหรือเปล่า มาสำรวจกันหน่อย เพลงมาแล้ว เพลงอะไรไม่รู้ รอมันโหลดก่อน ข้างในนั้นเข้าได้แล้วเหรอ นี่ Toy Factory นี่เกมอะไร เหรียญตา3เหรียญ สำรวจกันดีกว่าเรา แหลกจังเลยไม่รู้เป็นอะไร ตายกันหมดทุกคนเลย แค่วันนี้ น่าจะเป็นอีบอสแซมค่ะทุกคน ซึ่งผมมาไม่ทันช่วง Bear Alpha นี่แบบนี้แบบนี้ ชื่อ map เปลี่ยนด้วยแลบ25 ทีแต่เรารู้ว่ามันจะเล่นอีพวกนี้หมด เนี่ยไอคริสต์มาสเนี่ย มันน่าจะมีบางครั้งนะ ไออะไรอะไม้ไอเนี่ย ลูกกวาดมันเก็บยังไง <laughs> เมื่อกี้ไปเล่นมาแล้วนะคะทุกคน มีร้านขายคริสต์มาส สู้แซมปิ้ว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 ต้องหนี มันจะยิงเลเซอร์ใส่เราด้วยนะทุกคน ไอ้ไง หนีทันหนีทัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ให้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้ เยอะเยอะเยอะ โอ๊ะ เสียงของแบร์ดอกแบร์ดีลักอีกไม่ใช่แบร์ดอกจันที่ โอ้ย อย่า ไม่โดนเลเซอร์ดีที่สุดเอ๊ะเอ๊ะ เกือบยิงเพื่อนตัวเองแล้วเพื่อนตายโห โอ้ยทำไมมันยิงมาใส่เราอย่างเดียววะ โอ้ย เลือดเหลือ77แล้วเนี่ย โอ้ โยโยโย คนอยู่ไกลมาก อุ้ยตกใจหมดนึกว่าจะยิงมาใส่เราโอ้โห โยโย เออคนเมื่อกี้โดน แต่เราไม่โดน โยโย่ตกใจหมดนึกว่าโดนโอ้โห สงสัยแบบมันต้อง เบรกกันต้องเข้าโคต้องเข้าอะไรมันเรียก มันต้องแบบ โอ้ จะแตกแล้ว ดูสักพักก็ได้จะจับจังหวะได้แล้ว ปิ้ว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  เมื่อกี้เน็ตกากแต่ว่าเลื่อนรถช้ากว่านี้อีก มันมีแบบฟีดด้วยอะเลื่อนเหลือ15เลย แบบมันนิ่งมันติดแล้วมันเลื่อนรถเหลือ15อีกแล้วนะคะ เลื่อนมีประมาณ50ไม่49ค่ะทุกคนเมื่อกี้เล่นมาแล้ว อะไรเนี่ยลูกบอลสีฟ้า สีชมพูสีฟ้าสีขาว เอ้ยเหมือนมันเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆแล้ววะ เฮ้ย อะไรอะ เออติดบั๊กซูมอีก บ๊อบ ใกล้ตายแล้วเนี่ยเหลือ17แล้ว 12เหลือ2คน เป็นในระยะที่ตายแน่นอน โอ้ บ๊อบ แอะ โอ้ my god บักซูมด้วยค่ะทุกคน กลับมาอีกรอบนึงให้ทุกคน คลิปนี้น่าจะต้องยาวเกิน15นาที แน่ๆ ค้าง ตาบ๊อบแพ้ด้วยนี่เหรอ หัว แบนแบน ได้มาจากไอ้ตรงกฎของขวัญนี่ค่ะทุกคนอ้าวชนะ เพลงก็เปลี่ยนด้วย แมปบอสเดี๋ยวนี้ limited ด้วย คริสต์มาส coming 3อยากรู้จะ ได้ลูกกวาดเหรอ ว่าอยู่กำลังถามอยู่ว่าได้ลูกกวาดยังไงวะ จบตาหรือเปล่าจบตาถึงจะได้ลูกกวาด เราได้85ยังซื้ออะไรไม่ได้ตอนนี้ มีวาเลนไทน์ไหม น่าจะต้องมี ทุกคนเป็น survivor ทั้งหมด อันนี้ต้องทำให้ดีที่สุดแล้วนะ โอ้ย โอ้โห ยัง บทยิงกันเองได้เลย เหลือ5,000แล้ว ยังไม่มีใครตายนะ แต่มันไม่ใช่แซมธรรมดา เป็นแซมแบบหุ่นยนต์ โอ้ โย โอ้ย เหลือหกเลย เลือดเหลือหก <laughs> เลือดเหลือหก ต้องย้ายที่แล้ว เลือดเหลือหก อยู่มาดู โอกาสรอดคือนิดเดียวแล้ว ไม่อยากให้คนอื่นแบกให้เรามากเลยเลือดเหลือแค่หก หกเท่านั้น มีคนอยู่เฮ้ย อย่างนะโอ้โหวิ่งเข้าไปหามันที่ไหนวะ นี่คือตอนจบตายทุกคน แมป ของขวัญเหมือนเดิม อย่าโยริเรตติ้งเพจแล้วไม่เอา มันเป็นแบบโคตรธรรมดา ไม่อย่านะ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเป็นเราก็แค่สำรวจแมปบางแมปที่ บอกว่าอย่าเลือกแมปนั้น ใช่ อย่าเลือก ไอ้พวกนูบ ไอ้พวกนูบ ทำไมเอาแมปสิบทำไมต้องเอาแมปธรรมดาวะ โอเค สงสัยมันอยากเล่นแมปอื่นบ้าง limited น่าจะแบบให้อีเวนต์นี้มันจบไปก่อน มา มา เลื่อนแค่6,000เหรอ ที่หายแล้วคนมีแค่6คน เออมีคนมา มันเป็นคนโดนหิมะ ตรงนี้มันลดนิดนึงแต่ไอ้ที่เหลืองๆ เออ วิ่งมันก็ไม่ค่อยวิ่งเลยมันไม่มีหนี เอ้ยตกใจหมด โดนเข้าไปทีเดียวแตกเลยนะ เกือบแตกไม่ใช่แตก วิ่งไปหามันอีก โอ้ โอ้ อะไรวะเฮ้ยไม่ตายเฉย ดูทรงแล้วเราแตกแน่นอนเดี๋ยวนี้ เราต้องซ่อนแล้ว แอะ มันทะลุได้แล้วโอ้โห จบเร็วมาก ผมเล่นไม่เก่งไงทุกคน นี่มันโดนอันเหลืองๆเข้าไปอ่ะแตก มี100แล้วยังซื้ออะไรไม่ได้หรือเปล่า ใกล้แล้วเหลืออีก2กระโดดแล้วน่าจะได้เงินน่าจะได้ไอ้ candy ด้วยนะไม่ใช่ candy เรียก candy ไปเลย มันเรียกอะไรไม่แน่ใจอะทุกคน candy ลูกกวาดนั่นแหละ น้ำสไปซ์ มันมีชิ้นส่วนให้เก็บด้วยมันหมายความว่าอะไร หรือว่าเราต้องหาตามซีดี หาตามซีดีใช่ไหม หาตามเนี่ย ทั่วหรืออะไร หรือว่าเราชนะแล้วเราจะได้อะ เนี่ย Arctic Valley ของไบอัลฟาทุกคนมาไม่ทัน คนหรือกี่คน อีกหนึ่งคนอีกสองคนนี้คือจะตากรรมของคนที่วนแบบอื่น auto clicker ได้ auto clicker เหรอ auto click มันแรงเท่าไหร่วะ คลิปเลย15 นาทีไปแล้วแล้วยังอัดได้นะทุกคนเพราะว่า เรามีสิทธิ์อัดเกมได้แล้วเย่ ยังไม่มีใครตายเลย เราต้องอยู่สูงจังวะ พออยู่สูงแล้วไอ้เลเซอร์มันจะขึ้นมาให้ได้เหรอ เดี๋ยวเรา ถ้าขึ้นไม่ได้เราก็ต้องอยู่สูงกว่านี้สิ30 วิแล้ว เหลือคนสุดท้าย เป็นบ๊อบเป็นแบะ อ้าว ไม่รอด มาอีกรอบหนึ่ง เราจะพยายามชนะแมปนี้ให้ได้นะทุกคน ไอคนนั้นมันเบื่อเหรอ เซิร์ฟอย่าเซิร์ฟคนเล่นก็น้อย น้อยแล้วจะอันนั้นไม่ได้ เกมมันก็จะรับไม่ได้ มันมี8คนในเซิร์ฟนี้ อ้าว 7 คน เล่นแบบซ้ำซากก็น่าเบื่ออยู่นะทุกคนโอ๊ตเราจะเป็นผู้ต้องหา คือพีระมิดเลย เนี่ยมันอยู่ต่ำเลยทุกคน ไอเลเซอร์นี้มันยิงตรงไหนก็ได้ ดวงตาคือโอ๊ยโอ๊ย นั่นไงว่าแล้ว ซ่อนซ่อนหลบ ไอเลเซอร์นี้มันอยู่ต่ำ ปลอดภัย ช่วยกันยิงหน่อยสิวะ ยิงบ๊อบก่อน ยิงมัน ยิงบ๊อบ puzzle ไม่มี เออเออเออมีคนตาย3คน เลือดเหลือ62แล้วเราต้อง save เลือดตัวเองไว้ให้ได้ เออ อย่าผลักเราขึ้น หลบ มันยิงมาใส่เราใช่ไหม ที่มาแล้วอยู่ที่เดียวกันเฮ้ยแยกกันหน่อย มันจะเล็ง นั่นไง เฮ้ยบ๊อบบ๊อบ เรียกเป็นบ๊อบไปเลยโอ้ ตัวเต็มเต็ม 3แล้ว8โอ้ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงตอนนี้เหมาะสมมากคิดก่อน เฮ้ย มันทะลุได้เหรอ เดี๋ยวอะไร วันนี้ก็มาขอนำเสนอ ติงคือแล้ว ไหนเทียบฝึกไหน แต่ไม่ได้ใช้แน่นอนรอจนกว่ามันจะนั่น ผมจะลองตั้งใจเล่นแบร์ดอกจันดูนะคะทุกคน shop อยู่ที่ไม่ใช่ว่า shop อยู่นี่ แล้วก็ skin สุดอุบาท 1,250 คนได้ไปคือโอ้โห อะไรนะดาโตะ เทียบ แคนดี้เชน โปรโม หนึ่งคนสุดท้าย เลือดเหลือ 1,400 3,400 อ่ะ แบบอะไรอ่ะ เธอชื่อยาวจังวะ โอกาสเป็นหมี 12% ที่ไม่ช่วยอะไรได้เลย เพราะว่าเราเป็นหมีเราก็ไม่ได้เป็นหมี เกมนี้คือ แบบนี้เป้าหมายคือการสู้แฟนอย่างเดียว ขึ้นสถานที่เดิมก่อน ที่สามารถหลบเลเซอร์เหลืองได้อย่างอิสระ ไอ้พวกนี้นั่นนี่ ไม่ทันแต่ว่าโดน แต่โดนไปอย่างหวุดหวิด81เอง แต่ที่มันลบเยอะมากนะ เราจะอยู่นิ่งเสมอ เน็ตกาก ไม่ก็ เสียงที่ เออ เน็ตไม่ได้กากหรอก ปิงเยอะมั้ง โอ้มันใหญ่ มันก็เลยซ้ำ ลูกบล็อกน่าจะเยอะพอ มีคนแตกเห็นคนหรือเปล่าโอเค อู้ตกใจหมดนึกว่าโดน อ้า อยู่นู่น ตุ๊บตับตุ๊บตับเลย เออโหโดนผลัก เลือดเหลือครึ่งหนึ่ง ไปไป โอ้ย ต้องกระโดด กระโดดกระโดดยิงกระโดดยิง กระโดดยิงกันเลยเดี๋ยว มันอาจจะไม่โดนก็ได้ แต่ไอ้เลเซอร์อันนั้นมารีบเลยนะ โอ้ไม่ช่วยอะไรเลย <laughs> โอเคโอเครอด เอ้ย เออ อินเทอร์เน็ตกากอีกแล้ว หลุด เน็ต อินเทอร์เน็ต เป็นอะไรที่อุบาทที่สุดในโลกเลยหลุด เซิร์ฟเดิมหรือเปล่าเออเซิร์ฟเดิม กลับมาอีกรอบหนึ่ง กับการสู้ครั้งที่ล้านหนึ่งแล้วมั้ง ไม่หรอก เอ้า เฮ้ย เพิ่งเข้ามาแล้วเน็ตหลุด อันนี้เซิร์ฟไหน เอ๊ะเอฟเฟกต์อะไรเนี่ย ใครบอกให้เล่น อ้าวมันเข้าเซิร์ฟกาก้า what the heck มีคนเล่นโหมดธรรมดาเลยวะ อะไรเนี่ย ทำไมหมีมันเดินแบบนี้ โอ้ย โหลดช้าจัง โอ้แมน